สวัสดีจ้ะพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี มาแล้วเด้อจ้ะเด้อ มาแล้วจ้า จังใดก็ ขอฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ในเด้อจ้ะเด้อ บ้าน ป.รักแมวยังต้องการอาหารเด้อจ้ะ แล้วก็ทรายแมวเนาะพี่น้องเนาะเป็นปัจจัยที่สำคัญ เป็นปัจจัยที่สำคัญเด้อพี่น้องเด้อขาดบ่ได้จ้ะ ช่วงนี้ก็เฮาก็ พอเพิ่นขับรถบ่ได้บ่ค่อยได้ ผู้โดยสารบ่ค่อยมีจ้ะพี่น้อง จังใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะเด้อพ่อพ่อแม่แม่ ผู้โดยสารเพิ่นเงียบเงียบว่าซั่นเพิ่นว่า จังใดก็ขอขอบคุณเด้อจ้ะแม่ที่เพิ่นส่งอาหารมาให้บ่ทันได้ฮอดเด้อจ้ะเด้อ กับคุณยายคุณยาย คุณยายบอกจะส่งวันนี้จ้ะ คุณยายไม่ได้โทรมาหาสามวันแล้วคุณยายเป็นอะไรไม่รู้ ก็จังใดก็ขอให้ท่านอยู่ดีมีแฮงได้จ้ะเด้อคุณพ่อกับคุณแม่เนาะ ก็เพิ่น ก็ขอให้ ให้ พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะจ้ะ ที่คอยห่วงใยที่คอยติดตามเนาะพี่น้องเนาะที่คอย เบิ่งแยงกันนะจ้ะ และก็ที่ที่คอยฮักแพงกันเนาะพี่น้อง จังใดก็ขอขอบคุณด้วยจ้ะเด้อ อ่า คิดว่าเฮา เป็นลูกเป็นหลานผู้หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ เฮาก็เลี้ยงเขาจนกว่าเฮาสิตายจากเขาไปข้างหนึ่งนั่นแหละพี่น้อง เดี๋ยวสิไปเอาทรายมาใส่กันละใส่กระบะอีกจากอันกันจ้ะเพราะว่าเขา ต้องเข้าห้อง อืม อืม เบิ่งนะพี่น้อง เพิ่นได้ทรายใหม่เพิ่นสิเป็นจั่งซี้จ้ะ เนี่ย เนี่ยจ้ะ ใบเงิน พอแล้ว โอ้ย สัวสิทายได้ เนี่ยจะเรียงคิวเข้าแบบนี้นะพี่น้อง เนี่ย ถ้าเขาได้ทรายใหม่เขาจะเรียงคิวเข้าแบบนี้ เนี่ย ที่บ่ให้อันนี้ได้จังไดพี่น้องเอ้ย เนี่ยจะให้ขาดได้ยังไงอ่ะ ดูสิ เนี่ย ถ้าไม่มีทรายอ่ะจะกองกันเนี่ยเป็นภูเขาเหล่ากาอยู่ตรงนู้นอ่ะ มุมนู้นเลยเนี่ย เนี่ย ตรงนี้เลย ตื่นเช้ามา เรานอนไม่มีความสุขหรอกพี่น้อง กินมันแห้งคัก เห็นป่ะเนี่ย ใบเงินออกมา คนอื่นเขาจะได้เข้า เนี่ย ถ้าได้ทรายใหม่เขาจะมา ออกมา เออ เป็นจังซี่แหละพี่น้องเนี่ย เนี่ย เดี๋ยวต้องเก็บ เดี๋ยวจะต้องเก็บ ไปเก็บเออกะละมังนู้นเต็ม นะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อนะ เขาได้ซ้ายไม้แล้วเขาก็ไป เลี้ยงแถวกันเขาเด้อจ้ะพี่น้องนะ เขาบ่ไปใส่เด้เขาได้กินซ้ายไม้เขาสินอนพากันนอนอยู่สั่น นะ เขาก็เก็บเก็บ เช้าแลง เที่ยง เก็บขยันเก็บ ก็ดีใจนะจ้ะ นี่เห็นว่าเขาสินอนเฝ้าคันได้กินซ้ายไม้เนี่ยจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็ อันนี้ซ้ายเก่าจ้ะที่ค่อยๆเบิดไปแล้วอันนี้ก็ เขาสิเทให้เทละถุงจ้ะพี่น้องแต่ว่าเทไล่ๆกันไป อันนี้อันแรก ถุงแรก อืม อีกถุงนึงอ่ะเบิดไปแล้วจ้ะ ถุอ่ามารอบๆแรกๆสองถุงนะจ้ะ เบิดไปแล้ว เหลือถุงสุดท้ายเนี่ยอันอันรอบแรกเนาะอันนี้ อันนี้อันนี้รอบสอง นี่ถุงแรก ของรอบสองนะจ๊ะ นี่ก็ใกล้สิเบิดแล้ว อันนี้ อันนี้ถุงไม้เบิดแล้วเด้อจ้ะ มันนี่ทรายเฮาสี่ถุง สี่ถุงเฮาก็ใส่ประมาณสองอาทิตย์เลยล่ะ อาทิตย์กว่าๆหรือจะแม่ส่งมาวันที่เท่าใดเนาะเฮาก็จำบ่ได้ละ ประมาณอาทิตย์กว่าๆแล้วจ้ะสี่ถุงอาทิตย์กว่าละเนี่ย นี่แกะถุงใหม่ แกะถุงใหม่ให้เพิ่น เพราะว่า เขานอนถ่าเขาถ่ากันได้พี่น้อง เขาถ่าเข้าห้องน้ำเขาสินอนเลี้ยงกันเลยตาย เนี่ย เวลาเขามาขัดใต้ไม้เขาก็ติดต่อแถวกันเขานะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อเอา สิขอปิดคลิปแล้วจ้ะ อืม จ้ะ เขาก็สิขอปิดคลิปนะพี่น้องเนาะ ขอบคุณหลายๆด้วยจ้ะขอบคุณมากๆก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแฮงด้วยจ้ะเด้อสวัสดีจ้า